ณ เวลานี้หลายค่ายรถยนต์อยากจะลงทุนตลาดขุมพลัง Hybrid หรือมีชื่อย่อว่า HEV นั่นเป็นเพราะว่าแนวโน้มของลูกค้าส่วนใหญ่ทั่วโลก เริ่มหันไปหารถยนต์พลังงานลูกผสมกันมากกว่ารถยนต์ไฟฟ้าแท้ๆ 100% ด้วยเหตุผลการใช้งานตลอดชั่วชีวิตของมนุษย์ที่มีการเดินทางแบบไม่มีแบบแผนมาแน่นอน บางวันอยากจะใช้ชีวิตชิลๆใกล้ตลาดแถวบ้าน หรือบางทีจำเป็นต้องเดินทางไกลเพื่อธุระบางอย่าง ซึ่งบางธุระอาจจำเป็นถึงชีวิตมนุษย์เลยก็ได้ แม้กระทั่งค่ายรถจีนที่เคยบุกตลาด BEV รถไฟฟ้า 100% ยังต้องลงมาเล่นตลาดรถยนต์ขุมพลัง Hybrid หรือว่า Plug-in Hybrid ตามแต่ละความถนัดของตนเอง แต่สิ่งที่ยากมากที่สุดไม่ใช่การพัฒนารถยนต์ไฮบริดออกมาให้ได้เท่านั้น แต่เมื่อเปิดตัวจำหน่ายแล้ว มันจะได้รับการตอบรับแค่ไหนต่างหาก นี่คือสิ่งที่ยากที่สุด วิธีแก้ไขที่ดีที่สุดก็คือ ค่ายรถจะต้องใช้เวลาระยะเวลาพิสูจน์ของตัวเอง ว่ารถ Plug-in Hybrid หรือว่ารถไฮบริดที่ตัวเองขายนั้น มีคุณภาพดีเป็นที่ยอมรับได้เมื่อไหร่กัน ซึ่งค่ายรถที่ค่อนข้างลำบากกับการสร้างการยอมรับรถยนต์ไฮบริดเวลานี้คือค่ายรถจีน เพราะเท่าที่ดูคือค่ายรถจีนค่อนข้างคาดหวังการตอบรับรถยนต์ไฮบริดในประเทศไทยมาก ในระยะเวลาสั้นๆ หรือระยะเวลาอันจำกัด แต่ในโลกความเป็นจริงแล้ว การตอบรับรถยนต์ไฮบริดจีน ไม่ได้รวดเร็วปรูดปราดเหมือนกับที่ผู้บริหารจีน หรือฝ่ายวางแผนผลิตภัณฑ์คิดเอาไว้ แต่ปัญหาสำคัญคือค่ายรถจีน จะสามารถรอเวลาการตอบรับ หรือให้การยอมรับและรักษาคุณภาพมาตรฐาน หรือภาพรวมทั้งหมดของรถยนต์ไฮบริดที่ตนเองขายแก่ลูกค้าชาวไทยอย่างต่ำ 5 ปีได้หรือเปล่า ถ้าทำได้รอได้ ค่ายนั้นอาจจะเป็นค่ายที่เหนือกว่าแบรนด์จีนในท้องตลาด แต่ถ้าทำไม่ได้รอไม่ได้ เราต้องเสียใจด้วยครับว่าตลาดเมืองไทยและอาเซียนไม่ใช่ตลาดหมูหมูที่หลายคนคิด หรือแม้กระทั่งค่ายรถจีนคิด ใครว่าทำตลาดในไทยง่าย ลดราคา โอ้ย ขายได้ คิดผิดครับ แต่ใช่ว่าการลุยตลาดรถไฮบริดของค่ายญี่ปุ่นนั้น จะทำได้อย่างง่ายๆ กลับกันเลยครับ ค่ายรถญี่ปุ่นเนี่ยฝ่าฟันอย่างหนักมากๆเลย และที่สำคัญกว่าจะฝ่าฟันได้บางค่ายใช้เวลาเป็น 10 ปีครับ เรามาดูลำดับกันต่อไปนี้ อันดับ 1 โตโยต้าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นค่ายแรกที่เริ่มผลิตรถยนต์ไฮบริดในประเทศไทย รุ่นแรกก็คือ Camry ACV 40 รุ่น Minor Change ปี 2009 ในตอนนั้นถึงแม้ว่ายอดขาย Camry Hybrid จะอยู่ที่ประมาณ 40-50% ของยอดขาย Camry รวมทั้งหมด แต่ก่อนที่ Camry Hybrid บุกตลาดไทยนั้น ก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างของคนที่ยังกลัวและลังเลกับระบบไฮบริดอยู่มาก โดยเฉพาะค่าเสื่อมที่เกี่ยวข้องกับระบบขับเคลื่อนทั้งหมด และยิ่งมีกระแสข่าวลือด้านราคาแบตเตอรี่สุดโหดนั้น ก็ยิ่งทำให้ Toyota Thailand เร่งจัดรถโชว์เพื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับระบบไฮบริดเพื่อให้คนไทยเข้าใจระบบนี้อย่างถ่องแท้ ไม่แปลกที่คนไทยหลายคนจะลังเลกับระบบไฮบริดในปี 2009 เพราะปีนั้นถือเป็นของใหม่มากจนสุดท้าย Toyota Camry Hybrid 2009 ก็ประสบความสำเร็จอย่างดี เพราะทำราคาตัวไฮบริดแทนที่เครื่องยนต์น้ำมันรุ่นท็อปๆมาในราคาที่ไม่แตกต่างกันมากเลยทำให้คนไทยเนี่ยเปิดใจรับได้ส่วนหนึ่งเลยครับ และส่วนที่ 2 การใส่ขุมพลังไฮบริดก็มาถูกทาง เพราะไปใส่ในรุ่นขายดีและราคาค่อนข้างแพงในสมัยนั้น เพราะว่าต้นทุนการผลิตไฮบริดสมัยนั้นไม่ถูกครับ แต่การทดลองยังไม่สิ้นสุด Toyota Motor Thailand ขึ้นสายการผลิต Prius Hybrid ในช่วงปลายปี 2010 ในช่วง1ปีแรกเต็มๆก็ถือว่าทำยอดขายได้ตามเป้า ด้วยราคาจำหน่ายที่ไม่แพงมากในสมัยนั้น แต่หลังจากที่ประเทศไทยประสบภาวะน้ำท่วมปี 2011 และ Prius เนี่ยถูกขายให้กับลูกค้าที่อยากได้ไปจนเกลี้ยงแล้ว ยอดขาย Prius ก็ค่อยๆ drop ลงจนกู้กลับมาไม่ได้ และยังมีดราม่าในเรื่องของภาษีที่เราได้ยินกันตอนหลังด้วย ก็ทำให้ Prius เนี่ยดับสูญไปเลยครับ ผลิตไทยๆแค่รุ่นเดียวก็พอแล้ว ก็ทำให้ Toyota Thailand เนี่ยตัดสินใจไม่เปิดตัวไฮบริดรุ่นใหม่ๆ เป็นระยะเวลาเกือบ 10 ปีเลย จนกระทั่งตัดสินใจเดินหน้าผลิต Toyota CHR ในปี 2018 อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งยอดขายจริงๆ ก็ไม่ถึงกับแย่มากเท่าไหร่ แต่ก็ยังไม่ถึงเป้าหมายในการขายอยู่ดี แต่อย่างไรก็ตามครับ ยอดขาย Toyota CHR ก็มียอดขายแตะหลักหมื่นต่อปีเหมือนกัน ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าถ้า Toyota ใส่ไฮบริดลงในบอดี้ที่ตัวถังเนี่ยถูกใจตลาดมาก ความสำเร็จสูงสุดคงไม่เกินเอื้อม จนกระทั่งปี 2020 Toyota Corolla Cross เปิดตัวมาและประสบความสำเร็จอย่างมากเลยครับ ขนาดเป็นค่ายใหญ่อย่าง Toyota กว่าจะสำเร็จกับไฮบริดในไทยเนี่ยต้องรอถึง 11 ปีกันเลยครับ ค่ายที่ 2 Honda เป็นอีกค่ายหนึ่งที่ใช้เวลาฝ่าฟันกับตลาดไฮบริดที่ยากเหมือนกัน เริ่มจากปี 2012 Honda เปิดตัว Jazz Hybrid ในราคา 700,000 กว่าบาท ณ เวลานั้นใครๆก็คิดว่าขายดีถล่มแน่นอน แต่พอขายจริงกลับขายไม่ค่อยได้เลย เพราะมันคือขุมพลัง Mild Hybrid และมันคือ Jazz รุ่นกลางที่มาอัปเกรดขาย ไม่ใช่รุ่นบนสุดซะด้วย ก็เลยตอบรับไม่ดีครับ อีกทั้งตลาดรถเล็กช่วงนั้น ส่วนใหญ่มีขุมพลังที่ประหยัดน้ำมันดีอยู่แล้ว เลยไม่จำเป็นต้องใส่ Mild Hybrid ที่ไม่เต็มรูปแบบขนาดนี้ไม่จำเป็นเลย และในปีถัดมาก็เปิดตัว Honda Civic Hybrid เพียงแค่ล้านนิดๆเท่านั้น น่าจะขายดีเหมือนกันนะ แต่ว่ารวมๆแล้วมันไม่มีจุดขายโดดเด่นอะไรมากมายเลย แถมเป็น Mild Hybrid ที่ไม่รู้ว่าจะชูจุดขายอะไรดีด้วยซ้ำยอดขายก็เลยคว่ำครับ แต่ Honda Thailand มาประสบความสำเร็จจริงจังกับ Accord Hybrid กับระบบใหม่เต็มรูปแบบ 2 มอเตอร์ในปี 2013 เอาล่ะ มันก็เริ่มมีจุดพีคขึ้นมาบ้างแล้วล่ะครับ แต่กว่าที่ Honda จะสำเร็จกับตลาด Full Hybrid นั้น ต้องรอนานถึง 8 ปีเต็ม กับการเปิดตัว Honda HR-V eHEV ที่สามารถทำยอดขายระดับเกิน 1,500 คันต่อเดือนขึ้นไป จะเรียกว่าทั้ง Toyota และ Honda คงคาดการณ์เหมือนกันว่าตลาดไทยจะให้การต้อนรับรถไฮบริดตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นใหม่ ไม่ง่ายเลยครับ ค่ายที่ 3 นิสสันเป็นค่ายที่ลองเชิญกับระบบไฮบริดด้วย Nissan X-Trail Hybrid ปี 2015 เป็นการเปิดซิงที่สำเร็จดีมากๆ เพราะราคาจำหน่ายท็อปสุดก็แค่เพียง 1.3 ล้านกว่าบาทเท่านั้นเองได้ขับ 4 แล้ว ไม่ต้องจ่ายราคาตัวท็อปก็ได้เลยนะ แต่ด้วยขุมพลังไฮบริดมาด้วย อะไรก็ตามนะครับ ที่ระบบงานวิศวกรรมที่คุณไปเล่นกับคลัตช์คู่เมื่อไหร่ ความวินาศจะบังเกิดแน่นอนต้องนับถอยหลังเลย X-Trail Hybrid ก็เช่นกันครับ มีการตัดต่อกำลังจากคลัตช์คู่อัจฉริยะ ที่สามารถติดตั้งทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้าและแบบขับเคลื่อน4ล้อ แต่ปัญหาพอรถขายดีปุ๊บ วิบากกรรมเริ่มทำงาน เมื่อ defect ของ X-Trail Hybrid มีมากมายมากมายกว่าที่คิด ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเสียงช้างร้อง เกียร์กระตุก รถไม่มีกำลังอื่นๆมากมาย รวมๆแล้วอาจจะทำให้ตัวรถหยุดการทำงาน ลูกค้าบางท่านมีการเปลี่ยนเกียร์ไปแล้ว 3 ลูกด้วยซ้ำหนักเหมือนกันครับ พอ X-Trail Hybrid มีปัญหาหนักมาก แต่ทางบริษัทไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ทันและถูกใจลูกค้าแบบทันท่วงที จึงทำให้ภาพลักษณ์แบรนด์เนี่ยค่อยๆ ดิ่งลงแบบน้ำซึมบ่อทราย เสมือนเอาความเชื่อใจมาทิ้งไว้กับปัญหาเช่นนี้ นี่จึงเป็นที่มาของแบรนด์ที่ถดถอยลงอย่างช้าๆด้วยครับ แต่หลายคนไม่ทราบ เราก็มาบอกให้รู้กัน และรออีก 5 ปีก็เปิดตัว Nissan Kicks e-Power ที่เปิดตัวครั้งแรกก็ยังไม่สำเร็จเท่าไหร่ ด้วยปัญหาด้านราคาที่แพงแล้วก็การรับรู้ที่ยังงงๆอยู่ พอปี 2022 มีการปรับราคาใหม่ ทำยอดขายสูงสุด 700 คันในบางเดือน ก่อนที่จะทรงตัวในระดับ 200 คันต่อเดือน แต่เอาเป็นว่าขายมานานแล้วแต่บางคนก็ยังงงกับ e-Power อยู่ ซึ่งจริงๆ ระบบมันไม่ได้ยากอะไรเลยเหมือนกัน จริงๆ เรามองว่า e-Power มันขยายตัวได้มากกว่านี้ ถ้าจับคู่กับแพ็กเกจรถที่ตรงจริตลูกค้าชาวไทย 100% คือ คนไทยชอบ SUV ใหญ่ๆ ภายในกว้างๆ ราคาดี ก็ควรจะใส่บอดี้ประมาณ Corolla Cross นั่นแหละครับ ดีที่สุด และอันที่ 4 Mitsubishi ม้ามืด กลายเป็นว่าค่ายนี้คือค่ายที่เป็นตาอยู่กับตลาดไฮบริดหรือ HEV ในไทยของแท้ ซึ่งสวนทางกับค่ายญี่ปุ่นเบอร์อื่นๆ ที่กว่าจะทำตลาดไฮบริดได้ก็เลือดตากระเด็นแล้ว แต่ Mitsubishi เนี่ยกลับขาย Xpander Hybrid ได้ง่ายได้กว่าใครเพื่อนเลยทำไม Xpander Hybrid สามารถขายก้าวเข้ามาสู่หลักพันคันต่อเดือนในช่วงแรกได้ทันที ตรงข้ามกับค่ายอื่น น่าจะเป็นเพราะว่า Mitsubishi Hybrid ผลิตในไทยรุ่นแรก มันมาในตัวถังที่คนไทยนิยมกันอยู่แล้ว ถ้าหากผลิตรถไฮบริดลงในกลุ่มตัวถังเฉพาะกลุ่มเกินไป Mitsubishi คงไม่ได้ปั้นยอดขายได้ดีมากขนาดนี้แน่ และส่วนหนึ่งเลยน่าจะเป็นเพราะว่าค่ายรถญี่ปุ่น พากันทำตลาดไฮบริดล่วงหน้ามาเป็น 10-10 ปีแล้ว จนทำให้ลูกค้าชาวไทยเชื่อใจกับระบบไฮบริดของญี่ปุ่นไป พอมิตซูบิชิส่งรถอันนี้เข้ามาแม้มาทีหลัง ก็ทำให้ย่นระยะเวลาในการซื้อใจลูกค้าไปได้ และอีกประการจริงๆ ดูเหมือนว่ามิตซูบิชิในไทยเองก็แอบมีฐานลูกค้าที่แข็งแกร่งไม่น้อยเลย เพียงแค่บริษัทกล้าเปิดตัวรถเจ๋งๆ โดนใจจริงๆ ลูกค้าก็ยินดีซื้อครับ เพราะว่ายอดขายรวมในปี 2024 เนี่ยยังอยู่อันดับ 4 ของตลาดเมืองไทย ลำดับต่อมา Xpander Hybrid ยังขายความเชื่อด้วยเช่นกัน เพราะเป็นขุมพลังที่จับคู่เบนซิน 1.6 ลิตร 4A92 เป็นบล็อกที่พัฒนามาตั้งแต่ปี 2010 แล้วจับคู่มอเตอร์ไฟฟ้า ก็ได้แรงบิดรวม 250 นิวตันเมตรสูงมาก กลายเป็นว่าแก้ไข pain point ของคนไทยที่ต้องการรถครอบครัว7ที่นั่ง สามารถวิ่งออกต่างจังหวัดได้พอดี ในราคาจำหน่ายที่พอๆกับตัวเดิมเลย เพราะเครื่อง 1,500 ซีซีเดิมๆเนี่ยไม่สามารถวิ่งต่างจังหวัดได้อย่างมั่นใจเลย ถ้ามีการขนคนขนของเข้าไปเต็มที่ขนาดนั้น แต่จะว่าไปไม่ใช่ Mitsubishi Thailand ไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำรถไฮบริดในไทยสักทีเดียวเลย ก่อนหน้านั้นเคยผลิต Outlander Plug-in Hybrid ในปี 2020 ยอดขายไม่ต้องพูดถึงเพราะแทบขายไม่ได้เลย แต่ก็ต้องทึ่งอยู่ดีว่า Mitsubishi ประสบความสำเร็จกับรถไฮบริดรวดเร็วกว่าเพื่อนร่วมชาติญี่ปุ่นมากอยู่ดีครับ และจับตาต่อไปว่า Mitsubishi X-Force Hybrid จะสามารถทำตลาดในไทยจนสำเร็จได้หรือเปล่า ถ้าสำเร็จยอดขายรถไฮบริดรวมก็จะสามารถเทียบชั้นกับ Honda ในไทยได้เลยครับ